ชิบหายมีอยู่สี่อย่าง หนึ่งภิกษุรวยชิบหาย สองพระราชาจนชิบหาย เพราะพระราชานี่ปกครองแผ่นดินเนี่ยพระราชาก็ต้องมีทรัพย์ พระราชทรัพย์ที่จะดูแลบ้านเมืองอะไรปกครองบ้านเมืองต้องรวยพระราชารวยบ้านเมืองจึงจะเจริญ ภิกษุรวยชิบหายพระราชาจนชิบหายโสเพณี โสเพณีอายชิบหาย ก็อาชีพของคุณนะขายบริการคุณจะมานั่งกับมิตรกับเมียนคุณก็ชิบหายอดตาย หญิงชาวบ้านหน้าด้านไร้ยางอายชิบหาย ถ้าหญิงชาวบ้านทำตัวเป็นโสเภณีมันจะชิบหายไหมโยมว่า มันก็ <laughs> อันนี้ท่านว่า เพราะภิกษุรวยชิบหายนะครับ เราจะไกลจากศีลสมาธิปัญญาจะไกลจากคุณธรรมเลยล่ะ ถ้าเราชิบหายเพราะนั้น บางทีเราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ถ้ามันมีลาภสักการะมาเราก็ พยายามใช้ให้เป็นประโยชน์ในพุทธศาสนาก็จะดี ก็จะเป็นบุญกุศลเป็นบารมีของเรานะครับ ใจเราก็เบาด้วย ไม่ต้องไปนั่งเป็นห่วงแบกอะไรต่ออะไร